เลือดอีหลีขาเห็ดข่อย ดอกเห็ดข่อย สุดยอดเลย สุดยอด นะ ขาวจูนพูน เลือดอีหลี จะมาฟุกได้ เห็ดเปิงหวานทีเดียวสามดอกจ้ะ นี่ขาเหลืองนะจังหน่อย แต่ว่าแมงบ่มีแมงเจาะจ้ะแข็งปังเลย พุ่นนะ ขานะ ขาวคัก พุ่นนะบ่มีแมงบ่มีหนอนเจาะ สุดยอดเลยพุ่น สิดูดอกใหญ่นี่ปอดเบิ่งดอกนี่ปาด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  พวกเจ้าเอ้ย เบิ่งดู โอ้ โอ้ ถือมองตัวเพิ่นมันก็เลยแข็งในจังหน่อยจ้ะ มีแมงมีหนอนบ่ บ่มีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ สุดยอดอีหลี โอ้ย เลือดขนาดจ้ะพุ่น ปานซาลาเปาบัดเทนี่ จูนพูน เลือดอีหลีจ้ะไปหาตัวจ้ะ ฟุกอีหลีมานี่มากบลุมกบลุม กบไปกบไป จ้ะไปหาตัว